ช่วงสกาวลุยตลาด สนับสนุนโดยสกาวใจมาร์เก็ต สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสกาว The World คุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาลุยตลาดรังสิตนี่ตลาดแห่งนี้นี่คนเยอะมากๆเลย แล้วก็ร้านขายก็แบบว่าร้านขายของเพียบแน่น แต่ที่สำคัญนี่ ป้ายมาตรฐานของเขาการันตีความสะอาดค่ะ ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคจากกระทรวงสาธารณสุขเลยนี่ อย่ารอช้าพาคุณผู้ชมไปลุยตลาดพร้อมกันเลยดีกว่าไปค่ะ โหนี่ก็เป็ด โอ้นี่ก็เป็ดนะ อันนี้ก็เป็ด เป็ดพะโล้นายประเสริฐคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พี่เจ้าของร้านใช่ไหมคะ ชื่ออะไรคะ พี่เอ๋ เดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในร้านเลยนะ มีอะไร มีเป็ดพะโล้ มีเป็ดย่าง
จ้ะ ย่าง
ส่วนใหญ่แต่เห็นเป็ดพะโล้เยอะกว่าเนาะ
จ้ะก็แล้วแต่ลูกค้าชอบ
แล้วแต่ลูกค้าชอบ มีหมูด้วย
มีหมูกรอบจ้ะหมูต้ม
หัวหมู
หัวหมูจ้ะ
อ๋อมีทุกอย่างเลย
จ้ะ
สูตรเด็ดของที่ร้านเป็นยังไงคะคุณพี่
ก็คือลูกค้าเก่าแก่ค่ะพ่อขายมานานแล้ว
อ๋อ อะไรขายดีสุด
เป็ดย่างกับเป็ดพะโล้จะขายดีกว่าเป็ดย่างกับเป็ดพะโล้
เป็ดย่างกับเป็ดพะโล้ แล้วก็น้ำซุปอะไรอย่างงี้คุณพี่ทำเองหมดเลย
ต้มเองทำเองหมด
ต้มเองทำเองหมดเลย ไหนพี่เวลาแบบสับเป็ดต้องสับยังไงอะ
เดี๋ยวให้ลูกชายสับ
อ๋อไหนคนไหนลูกชาย
นี่จ้ะ
โอ้ ลูกชายมาช่วยแม่ด้วย
ก็อย่างแรกครับก็ผ่าหัวก่อนนะครับ
สับหัวออกก่อน
ใช่แล้วก็ ผ่าครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
นี่สับมาตั้งแต่กี่ขวบเนี่ย
สับมา
อยู่ในท้องแม่สับเลยไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ตัดสายสะดือเองปะเนี่ย คุณแม่ตัดสายสะดือเองหรือเปล่า นี่คุณผู้ชมคะอย่างนี้กี่บาทคะคุณแม่
150 บาท
150 บาทครับครึ่งตัว
ร้านเป็ดพะโล้นายประเสริฐรังสิตเจ้าเก่าเก่าขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พาคุณผู้ชมไปต่อมีอีกหลายร้านที่น่าสนใจไปกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะนอกจากเมื่อกี้เป็ดขึ้นชื่อเป็ด แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งร้านลูกชิ้นร้านลูกชิ้น เดี๋ยวตามหาก่อนหอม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 อ่ะ ร้านนี้แน่ๆเลยเนี่ยร้านนัดเจ้าเก่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องคนสวย
เดี๋ยวก่อนนะไหว้ก่อน
แต่วายแต่วาย
คุณพี่ชื่ออะไรอ่ะ
แล้วเนี่ย ชื่อสันทัดครับ
พี่ทัศน์ ของเราเนี่ยขายอะไรยังไงบ้างลูกชิ้นปลาอย่างเดียวเลยเหรอคะ
มีปลา มีกุ้ง มีเกี๊ยวปลา เกี๊ยวกุ้งเต้าหู้หมูแคะเยอะแยะเลยจ้ะน้องจ๋า
อุ้ย อลังอ่ะดูดิ ร้อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เป่าให้น้อง
เดี๋ยวพี่เป่าให้ อ๋อเป่าพัดลม
กลัวน้องร้อน
โอ้ ยังร้อนอยู่เลยอะพี่นัท
เอาน้ำจิ้มในถ้วยเลยที่รักจ๋า
อย่าเพิ่งสิมันร้อนอยู่ดูควันดิ
ไม่ร้อนมึงเนี่ย ดู
อุ้ยนุ่มมากเลยอะนี่ขนาดร้อนนะเนี่ย
นุ่มมากเลยไม่คาวด้วยไม่แป้งเลยน้องขอยืนยัน
อันนี้พี่ทำเองเหรอ
อันนี้รับมาคุณน้องจ๋า
เป่าให้แล้วแต่ก็ยังความร้อนอยู่แสดงว่าของเขามีคุณภาพ เพราะว่าเขานึ่งแบบนี้เลยนึ่งเยอะๆแบบนี้นี่น้ำจิ้มมาเป็นถังแบบนี้
ใช่ นี่พริกนี่น้อง
ทำที่นี่เลยเหรอ
ทำตรงนี้สดๆเลยจ้ะไม่ใส่ชูรสขอยืนยันแน่นอน
เลิศมากเลยแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่ผสมแป้งด้วยเป็นลูกชิ้นปลาล้วนๆไม่ค่ะคุณผู้ชม
ใช่
ล่ำลือกันมาว่าร้านนี้ขนมหวานอร่อยมากคุณผู้ชมร้านขนมหวานสี่พี่น้อง
ค่ะสี่พี่น้องค่ะ
เจ้าของร้านค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะแล้วพี่แหม่มแล้วมีใครอีกอะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือสี่พี่น้องหมายถึงลูกของพี่
อ๋อลูกพี่แหม่ม
ค่ะ
อ๋อเข้าใจผิดนึกว่าแบบพี่แหม่มอ๋อพี่แหม่มมีลูกสี่คนน่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรบ้างอะขนมหวานของคุณพี่เนี่ยมีหมดเลยเนี่ยครบหมดเลยเนี่ย
อันเนี้ยพี่สาวทำเองอร่อย
อันนี้คือ
ไม่ขนุนไส้ถั่ว
เม็ดขนุน
เม็ดละ500เม็ดละ500
เม็ดละ500
ให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน
อร่อยมากเลยอ่ะพี่แหม่มสูตรที่ร้านเนี่ยทำไมถึงแบบว่ามีสูตรเด็ดอะไรถึงมัดใจลูกค้าแบบว่าต้องมาร้านพี่
อ๋อมันของมันอร่อยค่ะ
อร่อยใช้วัตถุดิบที่ดี
ทำเอง
ไม่ใช่ลูกเยอะใช่ไหม
ค่ะ ไม่ใช่
<laughs>
ติดเพราะว่าติดใจเพราะลูกเยอะ
ติดใจเป็นลูกเยอะอะไรขายดีสุดคะ
ก็ทุกอย่างเลยส่วนมากขนมมะแกง
อร่อยจริง
อร่อยอร่อย
คุณผู้ชมนอกจากหม้อแกงคือมีขนมทุกไทยทุกอย่างเลยนะนี่ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนขนมหม้อแกงขนมถ้วยฟู
ค่ะ
ใครที่แบบว่าชอบทานขนมหวานอย่าลืมแวะมาร้านพี่แหม่ม
ค่ะขนมหวานสี่พี่น้องค่ะ
ขนมหวานสี่พี่น้องจำให้ดีนะคุณผู้ชมอยู่ที่ตลาดรังสิตถ้างั้นเดี๋ยวขายของก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าจ้าอร่อยมากพี่แหม่มเอาอะไรจ้า
ช่วงสกาวเที่ยวไทย
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงสกาวเที่ยวไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่เลยหออัครศิลปินค่ะที่นี่นะคะสร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงครองราชย์ครบ50 พรรษานั่นเองค่ะถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าวันนี้อ๋อมมีนัดด้วยนัดกับวิทยากรที่จะพาอ๋อมแล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวด้านในพร้อมๆกันงั้นไปเจอวิทยากรของเราในวันนี้เลยไปค่ะ มาแล้วค่ะนี่เลยนะคะด้านข้างอ๋อมค่ะวิทยากรที่จะพาอ๋อมแล้วก็คุณผู้ชมนะคะมาชมภาพฝีพระหัตถ์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะพี่พรเทพสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมครับ
เริ่มจากตรงไหนดีคะ
ก็เริ่มจากตรงนี้เลยกันนะครับ
นี่เลย
ครับด้านบนนะครับจะมีแผ่นป้ายเชิดชูเกียรติครับเรียกว่าโล่
ค่ะ ค่ะ อืม
อัครศิลปินได้ทูลเกล้าถวายพระราชมัญญาอัครศิลปินให้กับในหลวงนะครับ
อืม อ๋อ
เมื่อปี 2529 วันนั้นตรงกับวันที่
อืม
24 กุมภาพันธ์ หรือวันศิลปินแห่งชาตินะครับ
ค่ะ อ๋อ
โดยในห้องนี้จะจัดแสดงพระอาชญาภาพทั้งหมด 9 ด้านทางด้านศิลปะ
9 ด้านค่ะ
นะครับก็ไล่ตั้งแต่ด้านวรรณศิลป์วาทศิลป์ตลอดจนบทเพลงพระราชนิพนธ์ส่วนรายละเอียดของห้องนี้ก็ส่วนที่
อืม
1 ก็คือเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์เรามีภาพวาดฝีพระหัตถ์ทั้งหมด 37 ภาพ โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเป็นภาพสำเนาฝีพระหัตถ์
ค่ะ อืม
จำนวน 33 ภาพนะครับ
ค่ะ
และ 4 ภาพที่เป็นภาพจริง
อ๋อโอ้มีภาพจริงอยู่ที่นี่ด้วยเป็นต้นฉบับเลยโหอยากจะชมแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่พรเทพนะคะช่วยเดินพาชมแล้วกัน
นะครับเป็นต้นฉบับเลย ครับผม ครับผม ภาพจริงเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 4 ก็จริงแต่จะไม่มีชื่อ
อืม
อย่างเช่นภาพนี้ไม่มีชื่อก็สื่อถึงเรื่องของความกล้าในด้านของความคิด
ความคิด
นะครับ แล้วก็การที่
ให้ออกนอกกรอบอืม
ใช่ครับ ก็คือคนที่คิดนอกกรอบส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำทั้งนั้น
อื
นะครับผม
ม อืมตรงนี้คืออะไรคะพี่พรเทพคะ
ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ บริเวณตรงกลางบุษบกเนี่ยนะครับ จะประดิษฐานเป็นตราของในหลวงเรียกว่าตราพระราชลัญจกร
ค่ะ อา อืม
เราก็จะคุ้นเคยเพราะเป็นตราประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อ๋อ
และราชมงคลทั่วประเทศ โดยทั้งหมดที่เราเห็นอยู่บนพานนั้นครับทำจากทองคำบริสุทธิ์หนัก 50 บาท
ฮะ
นะครับ เนื่องจากว่าให้สอดคล้องนะครับ
ทำจากทองคำคุณผู้ชมหนัก50บาทเลยทีเดียวอืม
ครับใช่ครับ เพราะว่าตึกเราเนี่ยสร้าง ตอนครบพระองค์ทรงครองราชย์ครบ 50 ปีนะคืรับ
อ ม นี่ค่ะคุณผู้ชมด้านหลังนี้นะคะในหลวงท่านเป็นคนประกอบเองด้วย
ครับผมมีชื่อว่าซุปเปอร์มด
ซุปเปอร์มด
นะครับใช้ในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 ที่พัทยานะครับ ในวันที่ 16 ธันวาคม
อืม
ปี 2510 ในวันนั้นในหลวงเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 16 ธันวาคมทุกปีจึงเป็นวันกีฬาแห่งชาติของเรา
อื ม อ
หมายเลขเรือืที่ในหลวงใช้ในวันนั้นก็คือประเทศไทยหมายเลขที่
ม
27 และมีตราสัญลักษณ์เป็นรูปมดอยู่บนใบเรือ แต่วันนั้นน่ะนอกจากในหลวงจะเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 แล้วท่านที่ตามในหลวงมาติดๆเลยแล้วเข้าเส้นชัยพร้อมท่านก็คือฟ้าหญิงบนรัฐก็ได้รับเหรียญทองคู่กันเลยในปีนั้นนะครับผม
อืม คือ อ๋อ
เรือที่เข้าการแข่งขันทั้งหมดนี้นะครับ มีเพียงแค่เรือของในหลวงเพียงลำเดียว
อืม
ที่ผู้ที่แล่นเรือเป็นผู้ประกอบขึ้น ในส่วนนี้นะครับจะเป็นพระราชดำรัสของในหลวงนะครับจารึกไว้บนแผ่น
ค่ะ หินอ่อน
หินอ่อนนี่นะครับ
อืม
ทั้งหมด 9 ตอนด้วยกันแต่ตอนที่มีความสำคัญที่สุดที่คนไทยก็คุ้นหูกันดีก็คือปฐมบรมราชโองการตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็ท่านก็ได้ยึด คำมั่นสัญญาตรงนี้ครับ แล้วก็ดูแลคนไทยนะครับเหมือนลูกตั้งแต่ 2493 เป็นต้นมาจนถึงวันนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
และนี้ล่ะคะ
พระราชดำรัสอีก 9 ตอน
ภาคเพียรอดทน
ครับไล่ตั้งแต่ภาพเพียรอดทนไปจนถึงเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเลย
อืม อ๋
ด้านบนนี้จะเป็นพระราชดำรัสของในหลวงนะครับไว้ให้ไว้ณวโรกาสอะไร
อ
แต่ด้านล่างนี้อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยนะครับจะเอาด้านบนประโยคด้านบนเนี่ยมาแต่งเป็นกราบกลอนทั้งหมด
ค่ะ
9 รูปแบบด้วยกันนะครับผมเพื่อความสวยงามในภาษา
อ๋อ
แล้วในส่วนต่อไปก็เดี๋ยวพาไปดู พระอาชญาภาพทางด้านดนตรี
เฮ้ยชอบเลย
นะครับอยู่ด้านบนชั้น 3
สำหรับห้องนี้ล่ะคะพี่พรเทพคะ
ก็จะจัดแสดงนะครับเป็นพระอาชญาภาพทางด้านดนตรีหรือบทเพลงพระราชนิพนธ์นั่นเองโดยจะจัดแสดงโดยผ่านลำโพงตรงนี้นะครับจะมีลำโพงทั้งหมด
ค่ะ
26 ตัวโดยกระจายเสียงมาทั้งหมด 360 องศาหรือที่เรา
โหได้ฟังได้รอบทิศทางเลยเนาะ
รอบทิศทางนะครับหรือที่เราเรียกว่า3มิตินั่นเอง
ขอฟังได้ไหมคะ
เดี๋ยวผมลองเปิดให้นะครับลองดู
ได้เลย แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไปไกล เพราะมาก ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่พรเทพมากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะฝากเชิญชวนนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมแต่เวลายังไม่หมดเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเจออ๋อมในช่วงต่อไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปค่ะ
ครับ ครับผม
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมในช่วงเด็ดดาวสกาวใจโอ้ยวันนี้อารมณ์ดีมากๆเลยเพราะว่าเอาข่าวบันเทิงเนี่ยนะคะมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลยค่ะอัดแน่นไปด้วยคุณภาพอย่ารอช้าไปชมกันเลย
ช่วงกระทบดาว ใกล้เข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชม อีกไม่กี่วันก็จะเป็นเทศกาลวันพ่อแห่งชาติ วันนี้กระทบดาวเดียนเลยไปซอกแซกถามเหล่าหนุ่มๆมาว่า ถ้าเขาต้องรับเป็นบทพ่ออยากจะเล่นเป็นพ่อใครกันนะ
ผมได้เป็นพ่อได้พ่อใครอะพ่อเจมส์จิ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้เลยอะฮะก็คงต้องเป็นรุ่นนี้ก็แบบโตขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งมั้งยังไม่รู้เลยถึงตอนนั้นจะเล่นละครอยู่เปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับโอเคนะผมชอบได้อยู่แล้วครับ
พ่อเจ้านายแล้วกัน เจ้านายลูกพี่เจนะฮะอยากลองเล่นดูว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็นพ่อน้องเนี่ยเราจะเอาน้องอยู่ไหมเพราะว่าน้องแต่ละคนตัวแสบทั้งนั้นเลย
น้องใหม่แล้วกันน้องใหม่ดาวิกา เพราะยังไม่เคยเล่นละครด้วยกันเลยฮะ <laughs> อยากเป็นพ่อของเบลล่าครับเพราะชอบเขาเวลาตอนที่เขาเล่นสุภาพบุรุษจุฑาเทพอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาดูน่ารักดีอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นลูกเราอะไรเงี้ยคงแบบเลี้ยงดูอย่างดีเลี้ยงดูอย่างดี
เล่นเป็นพ่อของซูเปอร์สตาร์ทุกคนแหละครับพี่อ้ำพี่พลอย อย่างพี่แบรี่อะไรเงี้ยครับเราก็ปลื้มเขามีเขาแบบเป็นไอดอลอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยได้เล่นเป็นพ่อแบบเป็นพ่อลูกครอบครัวเดียวกันรู้สึกแบบได้ใกล้ชิดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับ
ผมอยากเล่นเป็นพ่อพี่โทนี่รากแก่นแล้วนะเพราะว่าคง มีเหมือนประมาณว่าแนวคิดอะไรเหมือนกันมาครับมีความสูงเท่ากันดูอารมณ์น่าจะแบบลิงก์เป็นพ่อลูกกันได้มั้งฮะ ใช่ครับใช่ครับ
พ่อครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก กับรถคันเล็กคัน รดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนา
ช่วงเด็ดข่าว เปิดประเด็นข่าววันนี้ด้วยดีเจสุดแซ่บแห่งวงการบันเทิงพศนี้กันเลยค่ะสำหรับดีเจบุโกะที่ล่าสุดลากน้องสาวเข้ามาโลดเล่นในวงการบันเทิง จนถูกคนเขาเมากันว่าเจ้าตัวถึงขั้นเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อฝากฝังกันเลยล่ะค่ะ
เรื่องฝากฝังกับผู้ใหญ่หลายๆคนในบุโกะมองอย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วเวลาเราไปงานด้วยกันเนี่ยเรารู้จักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะเป็นคนที่ให้โอกาสบุโกะมาใช่ไหมคะเวลาเขาเรียกเราเข้าไปคุย เราก็รู้สึกว่า เราพาน้องไปด้วยก็ดี แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ไปดันทุกคน เพราะว่าบุโกะมองว่าจริง ๆ การทำงานมันอยู่ที่ความสามารถด้วยความเหมาะสมด้วย อยู่ที่ผู้ใหญ่ว่าจะเลือกหรือไม่เลือกมากกว่าบุโกะไม่ไปจับยัดแล้วเราไม่ได้บังคับผู้ใหญ่นี่คะว่าจะทำได้หรือไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าพาไปฝากฝังพาไปสวัสดีผู้ใหญ่ได้ตามมารยาทที่เด็กคนหนึ่งจะพาน้องสาวตัวเองไป ในภาวะแล้วก็โอกาสที่เหมาะสมมากกว่าใช่ค่ะใช่หลายๆคนอาจจะคิดว่าน้องสาวบุโกะเนี่ยเข้ามาด้วยแบบว่าเพราะว่ามีชื่อบุโกะเข้ามาด้วย แต่มันจบเรียลิตี้ไปแล้ว แล้วก็อยาก ที่บอกเลยนะคะว่าทุกคนก็ได้เห็นถึงความสามารถของเบลเยียมไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ที่ก็รับงานด้วยการงานคู่ออกรายการทีวีเนาะก็ดันน้องเหมือนเดิม จริงๆเขาว่าลูกหม้อบุโกะว่า หรือว่าลูกรักเนี่ยนะคะ มันฟังแล้วบางคนอาจจะมีความสุข แต่ในคำพูดว่าลูกรักหรือลูกหม้อเนี่ยมันก็แฝงไปด้วยหลาย ๆ อย่าง ซึ่งบุโกะเนี่ยอยู่รวมกันกับหลาย ๆ คนดีเจหลาย ๆ คนแล้วก็เพื่อน ๆ เนี่ยบุโกะมองว่าเราทำงานด้วยกันแล้วเรา happy มีความสุขอันนี้พูดแบบไม่ได้โกหกหรือไม่ได้สร้างภาพให้ตัวเองนะคะบุโกะว่าเรื่องbudget ค่าตัวอันเนี้ยถ้าเกิดถามตัวบุโกะบุโกะไม่ได้รู้ตัว budget ตั้งแต่แรกว่าเท่าไหร่คือเขาจะเสนอมา บุโกะคิดว่าการทำงานบุโกะแต่ละครั้งบุโกะเต็มที่ค่ะค่าตอบแทนก็อาจจะต้องสมน้ำสมเนื้อบุโกะมองว่ามากไปหรือน้อยไปเนี่ยบุโกะไม่ทราบ
แหมพี่น้องเขาช่วยกันทำมาหากินก็ยังดีกว่าไปเสพสิ่งอบายมุขนะคะ ด้านสาวคู่จิ้นบอยปกรณ์อย่างมากกี้ราศีที่ล่าสุดเป็นแกนนำพาเพื่อนไปหลั่นล้าพักผ่อนกันมา แววมาว่าเจ้าตัวยังเป็นเครื่องสแกนหนุ่มๆให้สาวคิมเบอร์รี่ด้วย จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ยไม่ถึงกับสแกนหนุ่มค่ะ เดี๋ยวถ้าแบบว่าสแกนมาแล้วได้ไม่ดีขึ้นมาแล้วเราจะซวย ก็เลยแบบว่าไม่ดีกว่า คือที่จริงอะโตกันแล้วด้วยแหละ คิมก็โตแล้ว อายุก็20แล้ว ก็สามารถที่จะ ดูเองได้เนาะว่าใครที่เหมาะกับเขาแล้วใครที่สามารถแบบดูแลเขาแล้วเขาแบบมีความสุขอะเอาแค่เขามีความสุขแค่นั้นก็คือคิมรักใครชอบใครมีความสุขที่จะอยู่กับใครเราก็โอเคโทรหาคิมก่อนคนแรกเลยว่าคิมว่างไหมศุกร์เสาร์นี้อะไรอย่างเงี้ยนางบอกว่างยูรีบเลยรีบนัดทุกคนเดี๋ยวนี้เลย
เออ อืม
เราก็เลยแบบว่าส่งไปในกลุ่มล่มด้ว่ย
อ่า ใช
แล้วก็ส่งไปในกลุ่มฟิตเนสก็คือมีหนูมี
นี่กูฟิตเนสดูดีว่ะ <laughs> เออ
เอ้ยกลุ่มฟิตเนสดูดีเนาะมีหนูมีนาตาลีมีพี่แพงมีพี่โบเบญจวรรณอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
คือเราก็ส่งไปหลายๆกลุ่มแหละแล้วก็เอาหลายๆกลุ่มเนี่ยมารวมตัวกัน
ใช่ครับ
ไปด้วยกันเพราะไปหลายๆคนมันจะได้แบบออกแนวแบบเฮฮามากกว่าก็ เออหาอะไรเล่นในกองมาคะบอกแล้วนะว่ากลัวกลัวอย่าเล่นอย่าเล่นเขาก็เล่นสนุกกันทั้งกองเลยทีนี้ค่ะวันนั้นทั้งวันหนูแบบเล่นละครแบบไม่มีสมาธิเลยจริงๆเพราะว่า คือเหมือนเขาเก็บไประแวงระแวงแบบตลอดเวลาเลยว่า
ระแวงเหรอ ระแวง
กระแตตั๊กแตนมันจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโหสมาธิแบบว่าแตกกระเจิงสุดๆก็เลยเดี๋ยวรอก่อนขอให้เวลามันเหมาะเจาะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาคืน
งานนี้สงสัยพี่บอยของเดียนจะโดนเอาคืนหนักแน่ๆเลยค่ะ ส่งท้ายวันนี้ด้วยข่าวเรื่องราวหัวใจของพ่อหนุ่มหมากปริญนี่แหละค่ะ ก็มีคนเขาลืมมาว่าพี่บีเขาควงน้องโมทานข้าวเปิดตัวกับที่บ้านแล้วนะคะ จะรู้สึกยังไงคะหนุ่มหมาก
ก็คงเรื่องของพี่บีแล้วล่ะครับครับผมถ้ามีโอกาสถ้าเป็นจังหวะที่ต้องเจอกันก็ไม่เป็นไรก็เจอกันก็ได้ไม่เห็นมีอะไรครับตอนนี้ก็ถือว่าก็เป็นพี่เป็นน้องกันเรื่อยๆก็ผมว่าโอเคนะ คุยก็คุยบ้างครับผมก็คุยธรรมดาแหละไม่มีอะไรตลกดีฮะครับผมก็เขาก็คงเป็นกระแสละครเรื่องใหม่ครับผมก็น้องเล่นกับคู่อนันดาพี่อนันดาก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจิ้นนะ ครับผมใช่ก็น่ารักดีน่ารักดีครับผมเขาเวลาเล่นละครด้วยกันก็เท่าที่เห็นในคลิป ช่อง3ที่ออกมาอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเขาก็เคมีพอดีอ่ะดีอ่ะเข้ากันได้ดี ก็คิมก็น่ารักจริงครับให้ทุกคนคิดเองดีกว่านะครับก็ให้ทุกคนมองเองดีกว่าว่าอะไรมันคืออะไรนะติดตามผลงานกันต่อไปดีกว่า
ก็ถือว่าเคลียร์กันไปแล้วนะคะแฟนๆหมากคิมทั้งหลาย ช่วงอัปเดตเด็ดหลังจากห่างหายจากการปล่อยผลงานเพลงไปนาน ครั้งนี้วงอพาร์ตเมนต์คุณป้ามาพร้อมซิงเกิลใหม่เพลงเปลือก เพลงที่พูดถึงค่านิยมในปัจจุบันที่ผู้คนมักมองกันแต่ภายนอก และมักหลงลืมว่าจริงๆแล้วชีวิตไม่ได้ต่างอะไรจากการเล่นละครที่จะต้องผลัดกันมาแสดงบทต่างๆ แม้จะยิ่งใหญ่หรือต้อยต่ำเพียงใดสักวันการแสดงก็ย่อมมีวันสิ้นสุดลง
ดนตรีคือชีวิต ชีวิตคือภาพมายา มันเมากับยาเสพติดศักดิ์สิทธิ์กว่าศาสนา
ฟังกันเพลินแล้วยังได้ข้อคิดดีๆอีกนะคะเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อพริตตี้สาวหน้าปุ๊กปกระดับชาติต้องมาจับพลัดจับผลูใช้ร่างร่วมกับนางแบบสาวหน้าใสระดับเซเลบแถวหน้าของเมืองไทยที่มาพร้อมกับเรือนผมที่แสนเงางามก่อให้เกิดสัมพันธภาพที่ไม่ได้เผื่อใจไว้พร้อมเรื่องราวชลมุนสุดยุ่งเหยิงของสองสาวที่รับรองว่าอีรุงตุงนังยิ่งกว่าพรหมพันกันเพื่อบำรุงความรักและความฝันร่วมกัน
คนถ้าเห็นผีมันต้องมีความผูกพัน
พ่ออย่างเงี้ยต้องผีถ้วยแก้วชื่ออะไร
ชื่อบี
ตายยังไง
รถชน
แค่อักษรเดียวเนี่ยเอ็งเดาถูกเลยเหรอ
เขายืนบอกอยู่ข้างๆเนี่ย ชื่อพี่ยานนี่มาจาก มียานทิพย์มีจิตสัมผัสใช่ไหมคะ
พี่เกิดยานนาวา
ถ้าเกิดตลิ่งชันนะ
ลิ่ง
ถ้าเกิดบางกรวยอะคะ
กลวย
บางกะปิ
ปิ
โอ้ยพอแล้ว
โอ้ my god คุณผีช่วย วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ห้องเวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะ ก่อนจะลาจากกันก็ต้องขอขอบคุณสกาวใจมาร์เก็ต ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลวันพ่อด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกๆทุกคนก็รักคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็อย่าดื้อล่ะ ห้ามเถียงนะจ๊ะ คุณพ่อสอนอะไรเราก็ต้องเชื่อฟังนะคะ ลาไปแล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ ในรายการสกาว The World ที่นี่เวลาเดิม วันนี้ออมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ